เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยนะมันลงมาอยู่ในสิ่งที่หมอหนึ่งเรียกว่าพีระมิดความผอมนะครับอย่าไปทำสลับกันเด็ดขาดสิ่งที่คุณต้องทำมีอะไรบ้าง 1. คุณต้องเข้าใจสิ่งที่สำคัญที่สุดคือฐานพีระมิดคือสิ่งที่เรียกว่าสารอาหารหมอหนึ่งบอกไปแล้วว่าสารอาหารในที่นี้จริงๆเนี่ยได้แก่อะไรบ้างครับอันที่1น้ำตาลถ้าอยากผอมอยากพุงยุบอยากไม่มีโรคประจำตัวเบาหวานความดันไขมันหัวใจให้งดน้ำตาลจากเครื่องดื่มและขนมเนาะ 2. ปริมาณแป้งไม่ต้องงดแต่ถ้านับแป้งไม่เป็นแลกแป้งไม่เป็นลดปริมาณลงครึ่งหนึ่งก่อนแล้วไม่กินแป้งซ้ำซ้อนกินผลไม้ไม่กินข้าวกินข้าวไม่กินขนมปังเห็นภาพเนาะนะครับเนาะถัดมาคนเราจะกินอิ่มไม่ได้กินอิ่มจากการที่เรากินแป้งอิ่มกินข้าวแล้วอิ่มเพราะมันย่อยเร็วบางคนกินข้าวเติมได้3จานเลยแต่สิ่งที่จะกินแล้วอิ่มคือสิ่งที่เรียกว่าโปรตีนเพราะฉะนั้นเนื้อสัตว์นมไข่ถั่วเต้าหู้เลือกกินพวกนี้ให้อิ่มก่อนแล้วคุณจะกินแป้งน้อยลงได้นะครับนะทำ3ข้อนี้นะพีระมิดอันอื่นยังไม่ต้องรู้เรื่องเลยอะผอมแล้วโอเคไหมนะครับแล้วมันจะมีกำลังใจเวลาที่เราเริ่มทำได้เราจะอยากเรียนรู้เพิ่มเติมเราจะอยากทำเพิ่มขึ้นอีกนะครับแล้วก็ในส่วนของอะไรอีกที่หมอหนึ่งยังไม่ค่อยได้พูดคือเรื่องไขมันจริงๆไขมันไม่ใช่ตัวที่ทำให้คนเราอ้วนหรอกนะครับแต่เป็นเรื่องของสุขภาพมากกว่านะที่ง่ายๆในการเลือกกินไขมันก็คือปกติแล้วเนี่ยเราไม่ควรกินแป้งกับไขมันพร้อมกันเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากกินของมันของทอดกินได้ไหมกินได้เช่นอยากกินชาบูปิ้งย่างกินได้แต่ต้องเป็นโปรตีนติดมันต้องไม่ใช่โปรตีนชุบแป้งทอดเช่นไก่ทอดกินได้ไหมกินได้แต่ถ้าเอาไก่ไปชุบแป้งทอดแบบนี้ไม่ดีเพราะมันมีแป้งพร้อมไขมันแบบนี้ระบบพลังงานของคุณจะเสียโอเคไหมนะครับเนาะแล้วก็มีพวกอะไรอีกมีพวกผักผลไม้หรือพวกที่เรียกว่าใยอาหารตรงนี้ก็สำคัญสำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะครับเพราะว่าใยอาหารเนี่ยเวลาคนที่เป็นเบาหวานแล้วเขากินผักเข้าไปเยอะๆเนี่ยใยอาหารจะช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลเพราะนั้นถามว่าช่วยลดความอ้วนได้ไหมได้เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกินน้ำตาลเข้าไปกินแป้งเข้าไปเยอะแล้วร่างกายดูดซึมแป้งเข้าไปใช้ดูดซึมน้ำตาลเข้าไปใช้เร็วๆร่างกายของคุณเนี่ยจะอ้วนแต่ใยอาหารจะชะลอการดูดซึมน้ำตาลเหล่านั้นได้ก็ทำให้คุณอ้วนช้าเพราะนั้นใยอาหารก็สำคัญเพราะนั้น step ที่1ไม่รู้จะทำอะไรปรับสารอาหารกินโปรตีนให้อิ่มงดน้ำตาลลดแป้งนะครับถัดมาข้อที่2คือเรื่องของการจัด เวลาการทานนะครับซึ่งหมอหนึ่งเคยพูดไว้ในคลิปอื่นๆนะครับหรือที่หลายๆคนเรียกว่าการทำ IF นั่นเองนะครับเนาะถ้าใครที่ยังไม่เคยรู้จักการทำ IF หรือเข้าใจแต่ยังเข้าใจไม่ถูกต้องทำ IF แล้วไม่ผอมไปดูคลิปอื่นๆในช่องหมอหนึ่งได้นะครับและอีกข้อหนึ่งนะครับคือข้อที่3ที่สำคัญมากๆอีกเหมือนกันก็คือการสร้างสิ่งที่เรียกว่ากล้ามเนื้อหรือการสร้างระบบเผาผลาญที่ผ่านมาเนี่ยที่หมอหนึ่งบอกให้งดน้ำตาลลดแป้งพวกนี้มันเป็นการลดน้ำตาลที่เข้าร่างกายแต่ถ้าคุณจะพุงยุบได้คุณจะหายเบาหวานได้สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องใช้น้ำตาลกับไขมันเก่าๆออกไปให้หมดด้วยถ้าคุณไม่ใช้น้ำตาลเก่าเบาหวานคุณก็ไม่หายถ้าคุณไม่ใช้ไขมันเก่าไขมันพอกตับคุณก็ไม่หายและสิ่งที่จะเป็นโรงงานเผาผลาญของเก่าก็คือกล้ามเนื้อเพราะฉะนั้นเวลาออกกำลังกายพยายามให้รู้สึกว่ากล้ามเนื้อได้ใช้พลังงานนะหรือที่เรียกว่าการออกกำลังกายแบบ weight training นั่นเองเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณได้ใช้กล้ามเนื้อเยอะขึ้นกล้ามเนื้อคุณเนี่ยแหละจะเป็นตัวเผาผลาญน้ำตาลกับไขมันที่เป็นตัวสะสมอยู่เดิมและจะทำให้คุณผอมลงพุงยุบเบาหวานหาย เห็นภาพเนาะแล้วพอเราเริ่มเข้าใจร่างกายมากขึ้นทำตามหมอหนึ่งสัก 1-2 สัปดาห์ร่างกายเริ่มเกิดความเปลี่ยนแปลงทำไปสัก 3 เดือนแล้วเริ่มเกิดปัญหาอันนี้เป็นปัญหาที่คนลดน้ำหนักทุกคนต้องเจอเราเรียกว่าปัญหาน้ำหนักนิ่งนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆไปเรียนรู้กันเรื่อยๆว่าน้ำหนักนิ่งแก้ยังไงเพราะถ้าคุณแก้ผิดวิธีคุณต้องไปเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่เลยนะครับแล้วพอคุณแก้ปัญหาน้ำหนักนิ่งเป็นคุณลดน้ำหนักต่อได้จนบางคนได้ถึงจุดที่พอใจที่หมอหนึ่งบอกว่าเขาน้ำหนัก50กลับไปอยู่เลข5แล้วหรือผู้ชายบางคนกลับไปอยู่เลข6แล้วนะครับเนาะสิ่งสำคัญที่สุดคือคุณจะต้องเข้าใจว่าทำยังไงให้คุณลดน้ำหนักได้ยั่งยืนอันนี้คือสิ่งที่เรียกว่าพีระมิดความผอมทำตามสเต็ป1 2 3 4 5สุดท้ายคุณจะลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตได้